โอ๊ย
งามตา
พี่กรณ์
เอ็งเงียบไว้ เดี๋ยวใครไม่รู้เขาว่าข้าอยู่ที่นี่
ฉันเจ็บเหลือเกินพี่ ไอ้พวกนั้น มันโบยฉันเหมือนฉันไม่ใช่คน ฉันละแค้นพวกมันยิ่งนัก
ข้าก็อยากจะช่วยเองนะ แต่ไม่รู้ว่าข้าจะช่วยเองได้อย่างไร
ถ้าพี่แก้มันให้ฉันไม่ได้ พี่ช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้หรือไม่ แล้วฉัน จะตอบแทนพี่อย่างงาม
นางโรย ข้าบอกกี่คราวแล้วว่าปัดกวาดห้องพระเราให้ปิดห้องก่อนกลับเรือนสอนไม่รู้จักจำ
เอ อีฉันปิดแล้วนะเจ้าคะ
อีแก ทำกูใจจะวายแล้วเมื่อไหร่
ไอ้ก้อน เอ็งมาทำอะไรที่เรือนใหญ่นี่งานไม่มีทำหรือ แล้วนั่นห่อผ้าผ่อนจะไปที่ใด
ข้า ข้า อ๋อข้าก็จะมาเรื่องนี้แหละคุณนม
เรื่องอันใดของเอง
ข้าจะขอพบไต้กง ข้าจะขอลากลับบ้านทั้งสองสามวัน
ร้อยวันพันปีข้าไม่เคยเห็นเองคิดอยากกลับบ้านแล้วเหตุใดวันนี้ถึงอยากกลับ
ก็แม่ข้าไม่สบาย จะให้ข้าไม่ดูดำดูดีได้อย่างไร ที่ข้ารีบมาเรือนใหญ่ก็เพราะเหตุนี้
อย่างนั้นหรือ
จ้ะ
ถ้าเองรีบนะก็ไปเถิด ส่วนเรื่องของเองข้าจะแจ้งใต้กงเอง
ขอบคุณคุณนมข้าลาละ
ไม่มีคำว่าแพ้แม้แต่ความรักยากเย็น เพียงใดจะไม่มีวัน เลิกราต้องเป็นของ